สวัสดีครับ SunitJo นะฮะ อันนี้ก็เป็นปูที่ว่านึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยว SunitJo จะลองชิมดูซิว่าแหมรสชาติน้ำจิ้มแบบนี้แล้วก็ ปูบางเบิดนะครับที่ มันสดๆนะฮะว่าจะมีรสชาติเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยว มาลองชิมดูพร้อมๆกันนะครับ สำหรับ กับท่านที่ชม YouTube อยู่นะครับ นี่ครับวิธีการทานปูเขาว่าดีก็คือตรงกล้ามนี้นะฮะแต่ SunitJo ก็ คิดว่าตรงตัวน่าจะ มีเนื้อเยอะกว่านะแต่ตรงนี้คนเขาชอบทานกันนะครับแต่สำหรับปูบางคนก็บอกว่ามันทานยากนะครับเพราะว่ามันจะต้อง มานั่งแกะนั่งแทะนะครับ สำหรับหนุ่มสาวที่เพิ่งจะจีบกันไม่แนะนำเมนูปูนี้นะเพราะว่าแหมมันเขินนะ <laughs> เวลาทานนะครับเพราะว่า จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะต้องมานั่งแกะนั่งแทะนะครับหนุ่มสาวก็เขินกันนะแต่ว่าสำหรับ คนที่มีครอบครัวแล้วไม่เป็นไรครับทานได้ครับ <laughs> ครับ อันนี้ทานเองทำอย่างนี้ได้นะครับแต่ไปทานคนอื่นต้องใช้อีกแบบหนึ่งในการแกะนะฮะ เดี๋ยวเราก็จิ้มน้ำจิ้มนะฮะ อืม น้ำจิ้มนี้ โอ้โห เผ็ดนะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวาน รสชาติกลมกล่อมครับกำลังดีครับ สำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดของ จันทิมารีสอร์ทนี่นะฮะ อืมรสชาติใช้ได้ เนื้อหวานนะครับเนื้อหวานจริงนะครับเพราะไม่ใช่ชมนะครับเพราะว่า นี่ครับช่วงนี้เป็นหน้าลมเนี่ยปูจะเยอะนะครับ แต่ว่าเวลาออกไปเอาก็ ชาวประมงก็จะมีความเสี่ยงนิดนึงนะฮะก็ ในการไปกู้อวนปูนะครับคลื่นลมแรงนะฮะก็ราคาค่อนข้างสูงช่วงนี้นะครับ อืม นี่ครับก้ามมันได้มาหลายก้ามครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่ครับ แกะมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะฮะ สำหรับปูม้าสดๆนะฮะแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มครับ เจอคำแรกก็เผ็ดนะฮะ อืม เนื้อหวานครับ อร่อยสะใจครับสำหรับปูม้าบางเบิดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ SunitJo นะฮะ สำหรับ คนที่ติดตามก็เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆให้ชมนะครับ ช่วยกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ